โอเคค่ะ เรามาเริ่มออกกำลังกายนะคะ plank นะคะ challenge ให้ไหล่นะคะ ให้ไหล่ตูดหน้าท้องนะคะ อยู่แบบท่าแบบกุ้งนะคะแล้วก็ลุกขึ้นนะคะ จะซ้ายจะขวาลุกขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะมาท่าที่2กันนะคะ ท่าที่2นะให้เราทำ plank นะคะเขาเรียกว่า full plank นะคะ ก็ก้มลงไปแล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งมาแตะสลับกันนะคะ มือซ้ายแตะขวามือขวาแตะซ้ายนะคะ ปลายเท้านะคะทำแบบกุ้งเลยนะคะ โอเค เรามา ท่าถัดไปกัน โอเคนะคะ ท่าถัดไปนะคะ เป็นท่าที่3ท่าที่3เป็นท่าแพลงปกติเนาะ อย่าให้ก้นโด่งเกินไปนะคะ เราต้อง ขมิบก้นแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ส่วนท่าสุดท้ายท่าที่4นะคะ เป็นท่าที่เป็นแพลงด้านข้างเนาะ ให้ลองทำตามกุ้งดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ โอเค